มันจะได้มันจะไหวไหมเนี่ยฮะ เหมือนจีจี้ที่บ้านนะสะบัดน้ำครับ สะบัดหมูกรอบพริกเกลือ อาหารเขาอร่อยนะใช้ได้ มันตามโฟล์ค ฟาร์มเลยอ่ะมันนึกว่ามันมีอะไรให้มันกินอ่ะ สวัสดีเรามาถึงอะไรเนี่ย
ไม่รู้
big tree คาเฟ่
แล้วเป็นยังไงอากาศวันนี้ดีไหม
ไม่ค่อยดีเท่าไหร่
ฝนตก <laughs> อันนี้เป็นทางเข้า นี่ลานจอดรถอยู่ใกล้ทางเข้าอ่ะ
พี่เฟิร์ส
อันนี้เป็นโซนด้านหลังที่เขาบอกกันใช่ไหม แต่ฝนตกอ่ะเซ็งมากเลย นี่ติดต่อตรงนี้เป็นเคาน์เตอร์ส่วนกลางเลยนะโอ้โหเป็นได้ไงฟ้าผ่า ครับยังไงเดี๋ยวพี่ขอไปนั่งโซนตรงนั้นก่อนเลยกันฮะ
โอ้ จากน้ำหนึ่งใจ
ฮะ
ชอบอ่ะ
ชอบตลอดแหละเรามีหนอนด้วยมีหนอนด้วยตรงนี้เป็นสระว่ายน้ำ แต่ตอนนี้เราต้องอันตรธานเข้าไปหลบอยู่ในร่มก่อน น่าจะเป็นโซนอาหารด้านใน
เดี๋ยวจะไปเล่นอะไร
อันนี้ห้องจัดเลี้ยงมั้ง เรานั่งโต๊ะเบอร์17ดีกว่า เมื่อกี้ถามน้องแล้วก็มีการสั่งอาหารก็จะแอดเข้าไปในไลน์สั่งเอาเนาะบอกเลขโต๊ะก่อนเมื่อกี้โต๊ะ17ทักไปบอกเขาว่า โต๊ะ17เอาเบียร์ขวดเดียวก่อนนะเบียร์หนึ่งน้ำแข็งหนึ่งนี่ก็คือเมนูของเขาเนาะ แม่ดูเมนูเอา โอเคเราเร็ว
โฟล์คฟาร์ม
ก่อนที่อาหารจะมา เราไปเดินสำรวจกันก่อนดีกว่านะครับตรงนี้ก็จะเป็นโซน สระน้ำผมจะโดน YouTube ตัดมาเนี่ยมีเสียงเพลงด้วย ฝนลิ่นๆน่ะ อ๋อนี่เป็นสระน้ำ
ตรงน้ำมีอะไรลอยเต็มเลยเนี่ย
ใช่เป็นใบไม้ลูกไม่เป็นไรหรอก
สีอะไรเนี่ย
อันนี้รถตักเทรลเลอร์
บ้าเนี่ยของใครอ่ะ
แต่ฝนมันตกอ่ะ
บ้าดูนี่
เอาพี่โฟกเอา ยบยวบยกโยกอยู่มาลุยมาเร็วไทย
จะล่นลงไปเลยอ่ะ
ก็มันเยอะนิดนึงมาแล้วเดี๋ยวพี่โฟกเขาจะได้นี่เจ๋วมากเลย ช่วย เร็วนี่คือมือจากสวรรค์ ไปข้างบนมีอะไรก็บอกกันด้วย
อุ้ย
ฮะ
ปีช่วยได้
มา มือจากสวรรค์ โอ้โอ้ โอ้ตายแล้ว พี่แจ็คเราเอามาเอาดึงโอ้โหกว่าจะได้อ๋อมันไปตรงนู้นได้ลูก ไปตรงนู้นแล้วก็ไปสไลเดอร์ตรงนู้นอ่ะเราตามไปเยอะ
ไอ้ปาปีมันจะตกเลย
โอ้โหทะลุไป บาย
ป้าสูงอ่ะป้ามาอยู่ใกล้
เอออยู่ใกล้อยู่ โอ้ยฝนมาแล้วฝนมาแล้วไปเถอะ ตาม
นี่ดูกัน
เรานั่งรอมานานยังเนี่ยฝนมันยังไม่หยุดเลย
นั่งรอมานานแล้วยังไม่หยุดเลยอ่ะ
โอ้แย่เลยเนี่ยดวงไม่ดีเลย
ฟ้ามันถ่ายรูปมันน่าติดแบบนี้ ไหนอ่ะ
ยังไงนะ
มันเหมือนอันนี้มันเหมือนหน้าคนเลยนี่คือปากนี่คือตานี่คือคิ้ว
อ๋อเหรอโอ้โหทำไมหน้ามันสั้นอย่างนั้นอ่ะ หน้ามันอยู่แค่นี้ ไม่
แต่จะทำ
<laughs> เบนอ่ะเรา แม่ ลองซดดูดิคือน้ำอร่อยอ่ะ มันอาจจะเป็นการหวานด้วยกุ้งว่าปะ หมูกรอบพริกเกลือ อาหารเขาอร่อยนะใช้ได้
ก่อนนะ
หมูกรอบพริกเกลือหอมมาก ก็เอาทับทิมทอดสมุนไพรนะโอ้โหตัวใหญ่ตัวโตนะ300กว่า350 320 350อาหารเขาไม่รู้ว่าผมชิมแล้วก็รสชาติโดยรวมโอเคอร่อยอยู่พี่โฟกรอฝนหยุดเหรอ โอ้โหไม่ลุยเลยอ่ะน้องยังลุยเลย กับฟาร์มลุยแล้วครับพร้อมหน้าฝนครับ อาจจะไม่สบายเลยก็ได้ในเนี่ย ได้เพื่อนด้วย เฮ้ย ฟาร์มดำน้ำได้ตายแล้วเพิ่งรู้ว่าฟาร์มดำน้ำได้ โอ้ไปเรียนโรงเรียนไม่รู้มันดำน้ำได้อ่ะ เออ
ตรงนี้เลยกัน
มันไปเลย มาปีไม่บอกใครเลยนะ เพราะหล่นไปนี่ใครจะดูแลโอ้โหเยี่ยมยอดมาก
แต่นี่หนูกลัวเดี๋ยวมันหล่นไป
เฮ้ยลงมาไม่เป็นไรป้าดักได้นี่เราปีนอย่างนู้นใช่ไหม
อุ้ยมันลื่นอ่ะ
มาเลย มันลื่นเนี่ยฝนมันตกอ่ะป้ายันให้มา โอ้อุ๊ยถ่ายไม่ทันเลย <laughs> เจ็บป่ะเนี่ย เออ โอ้ยน้องเล่นรถซ้ายด้วย
แต่หนูคิดตกน้ำอ่ะ
พอดีวันนี้ฝนมันตกมันก็เลยชื้นหน่อยนะนี่เพิ่งหยุดตกเอง
ถ้ากระโปรงติมันไม่ตกหนูน่าจะ
เออถ้าไม่ตกมันก็จะสบายอ่ะ เดี๋ยวฟาร์ม survey โซนนี้เหรอกันเพราะว่า เดี๋ยว โซนที่มันเป็นปลาเป็นอะไรเดี๋ยวป้าพาพี่โฟกไป ฟาร์มโซนนี้ก่อน
ที่ มันเป็นปลาเหรอ
เออมีเลี้ยงปลาด้วยนะจะบอกให้
หนูจะไป
จะไปเหรอโอเคไปก็ไปได้เพราะว่าที่นี่ดีอย่างหนึ่งอ่ะเด็กๆอ่ะเขาปล่อยให้เล่นเลยเนาะ จะเล่นทรายลงน้ำเล่นทรายลงน้ำเขาไม่ว่าเลยอ่ะ
เขาไม่ว่าอะไรเลยแต่เขาไม่เห็น
อะไรนะ
เขาไม่เห็น
อ๋อเขาไม่เห็นหรือเปล่าเขาไม่ว่า ก็ตัวไปเปลี่ยนนี้เดี๋ยวก็น่าจะเดินไปโซนนั้นได้หรือเปล่าน่าจะได้ เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกที วันนี้จองคนเดียวเลยนะเรา ฝนมันตกมันก็ใบไม้มันเลยหล่น
แล้ว ถ้าเกิดเราเอาเนี่ยแล้วตรงนี้เขาเทกาแฟมันจะสำคัญ
เออสุดยอดเลยนะ สะบัดน้ำฮะตอนนี้หลังจากการเล่นน้ำเราก็มาสะบัดน้ำเหมือนจีจี้ที่บ้านนะสะบัดน้ำครับ สะบัดน้ำเสร็จพอตัวแห้งแล้วก็สามารถกลับบ้านได้ ไม่เหนื่อยเหรอเราอ่ะ
ไม่เหนื่อย
พี่โฟกอ้าวพี่โฟก
ลุย
กลายเป็นคนงานหลังรถกระบะเลยเราอ่ะ
หนู ของหนูแบตเหลืออีก 70%
โอ้แบตเหลือ70อีกเหรอ เธอไปเดอะมอลล์ป้าบอกไปเดอะมอลล์ไม่ไปโอ้โห ตึงลงไปนี่ขาตึงเลยวะเนี่ย
ไม่ได้กินในน้ำ
แล้วกินในน้ำมันไม่ใช่คนละลูก หนูจะลากไปกินในน้ำเลยเหรอ
หนูก็อยากกินในน้ำอยู่
โอ้ยไม่ได้เราเป็นคนเราต้องกินบนบก อ้าวไปเป็นไฟมาแล้ว
เป็นไฟอะไรอ่ะ
เป็นไฟชีส
หนูไม่ได้กินเฟรนช์ฟรายชีส
โอ้ยมันผงชีสนิดเดียวเอง พี่กินอะไรนะ
เลยอ่ะ
กินเลเผ็ดกินอะไรกินได้นะ แง่วเลย แง่วเลย
คนกินไม่เหมือนกันสักอย่าง
เออ อุ้ยมีม้าหมุนด้วย โฟกรอพี่ฟาร์มด้วย <laughs> ฟาร์มรอพี่โฟกด้วย ตอนนี้เราจะไปข้างหลังพี่โฟก เล่นน้ำแป๊บเดียวพี่โฟกเลิกกันแล้ว พี่โฟกไม่ใช่นางเงือกเลยน้องนี่นางเงือกเลยน้องนี่เทพเจ้าโพไซดอนเลย
1 2 3 4 5 6 7 8 9
เราไปดูดิว่าโซนข้างหลังเป็นยังไงบ้างนะอันนี้เป็นโซนที่เขาบอกว่าน่าจะมีการเรียนว่ายน้ำกับหลายๆอย่างเป็นกิจกรรมของเขาอ่ะน่าจะมีเหมือนกับสมัครได้ ชุ่มชื่นชุ่มฉ่ำมากเลยวันนี้
ป้ามันมีลูกบอลด้วย
ใช่ใช่
หนูเตะได้ไหม
เตะได้ดิเอาไว้ให้เล่น <laughs> เอออ๋อตรงนี้ก็เป็นโซนแล้วก็มีเวทีเหมือน
เป็นน้ำโคลนอ่ะ
เฮ้ยไม่เป็นไรหรอกพูดมากอ๋อนี่ไงโซนสะพานปลานี่เอง ไหนเราลองไปดูซิ ต้องเดินตรงนี้เพื่อไม่ให้เฉอะแฉะ ฮะ ลองไปดูซิมีปลาอะไรบ้าง อ๋อ
บ้านหนูลงไม่ได้
เฮ้ยไม่ใช่สระว่ายน้ำเมื่อกี้นะแต่ลงโอ้ดูปลาสิเต็มไปหมดเลย พระเจ้ากอด มันยอดมาก โอ้ยปลา มันตามโฟกฟาร์มเลยอ่ะมันนึกว่ามันมีอะไรให้มันกินอ่ะ เออ เฮ้ยภาพสวยว่ะ ขอฉันกินด้วย เธอไม่มีอะไรให้ฉันกินเลยใช่ไหมเนี่ย
กินนิ้ว
อืม อ๋อตรงนี้ก็เหมือนโซนแคมปิ้งนะ
มันไม่กินน้ำอ่ะ
แล้วตรงนั้นก็มีศาลาใหญ่ศาลาหนึ่ง ก็บรรยากาศน่าจะดีนะตอนคืนแต่ตอนนี้อบอ้าวนิดนึง The Big Tree <laughs> ใช่ นั่นมันลิงแล้วไอ้ตัวโอเคเดี๋ยวเพิ่งนะ ก็ที่นี่ก็มีสระว่ายน้ำมีอะไรครบนะ แล้วก็มีปลาด้วยแต่ว่าวันนี้ที่เรามามัน ค่อนข้างจะ ฝนตกใช่ป่ะตัวยังเปียกเลยเราอ่ะโอเค
อุ้ยมีปลาตัวใหญ่ด้วย
ไหน โอ้โห โอเค
บ๊ายบายเดี๋ยวแม่ฟ้าขอไปเล่นสักน้ำ
โอ้ยอย่าเพิ่งนี่หันมาบ๊ายบายกับป้าก่อนจบคลิปหนึ่งบ๊ายบายโฟกบ๊ายบาย เดินเป็นลิงเลย